ในคาบเรียนนี้นะครับ เราจะเรียนกันในเรื่องของ Data Driven Marketing หรือว่าการตลาดที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล เทรนด์กระแสของข้อมูลอะมาแรงมากๆเนาะในยุคปัจจุบันเนื่องจากว่ากระแสของการใช้อุปกรณ์เชิงของ Smart Device ใช่ไหมครับ การเจริญเติบโตของอินเทอร์เน็ต จาก สี่จี ห้าจี แล้วเดี๋ยวจะก้าวไป หกจี เนี่ย แล้วก็การค้าขายบนโลกออนไลน์ในแพลตฟอร์มดิจิตอลต่างๆเนี่ย เกิดขึ้นอย่างมหาศาลแบบก้าวกระโดดเยอะมากๆ ดังนั้นการตลาดจากเดิมที่สมัยก่อนเป็น Analog Marketing เนาะที่เป็นการตลาดแบบ Analog ที่เราต้องเดินแจกใบปลิวหรือว่าต้องเข้าไปในร้านค้าต่างๆ เพื่อจะซื้อของจริงๆแบบนั้นที่ปรากฏตัวขึ้นเงี้ย พอมีอินเทอร์เน็ต มีคอมพิวเตอร์ มี smart device ต่างๆ เกิดขึ้นก็เลยเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มที่เป็น digital marketing นะครับ ก็แพลตฟอร์มที่เป็น digital marketing ก็คือการตลาด ในโลกของดิจิตอลที่ใช้ระบบออนไลน์ต่างๆ เข้ามาช่วย ก็จะเกิดเป็นระบบ e-commerce เป็น marketplace เนาะ เป็นต่างๆ ที่เราสามารถช้อปปิ้งผ่านแอปพลิเคชัน บนมือถือหรือเว็บไซต์ได้เยอะมากๆนะครับ และสิ่งที่มันขับเคลื่อนอยู่ในนั้นนะครับ ก็คือตัวของ Data ที่เป็นตัวของข้อมูล ข้อมูลที่ feed เข้าไปเนาะในการเก็บข้อมูลที่อยู่ ชื่ออีเมล เบอร์โทรศัพท์ นะครับ ราคาสินค้า การทำออเดอร์ การซื้อขายสินค้าของเราเนาะต่างๆนะครับ ตาม location ตามข้อมูลต่างๆเนี่ยมีเยอะมากๆ และถ้าเราเป็นเจ้าของข้อมูลนั้น หมายความว่าเราเป็นคนสร้างแพลตฟอร์มนั้น หรือเป็นเจ้าของร้านบนโลกออนไลน์เหล่านั้นเนาะ ก็จะมีข้อมูลที่เป็นหลังบ้านนะครับ ที่เราสามารถจะเอา Data ของลูกค้าเราเนาะหรือ partner เราที่สามารถเก็บข้อมูลต่างๆ มาได้เนี่ยมาหาประโยชน์ยังไงที่สามารถจะปล่อยแคมเปญหรือว่าทำกลยุทธ์ทางการตลาด ให้มันสามารถใช้งานได้ ก็เลยมีคนคิดครับการตลาดรูปแบบที่ใช้ตัว Data เข้ามาช่วยในการจะขับเคลื่อนธุรกิจ เราก็เลยเรียกว่าเป็น Data Driven Marketing ก็คือการตลาดที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันครับว่าคำว่า Data Driven Marketing หรือว่าการตลาดที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลเนี้ย คืออะไรทำไมถึงต้องจำเป็นในการสร้างธุรกิจ และก็ทำให้ธุรกิจสามารถอยู่รอดได้ เขามีวิธีการเล่นลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาเข้าใจความหมายก่อนละกันนะครับ ว่าคำว่า Data Driven Marketing หรือว่าการตลาดที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลเนี้ย คืออะไร ถ้าจะอธิบายง่ายๆความจริงก็คือแนวคิด แนวคิด ของการนำ Data ครับ มาใช้ในการทำงานเชิงธุรกิจ ก็คือเอา Data ที่เรามีอยู่เนาะมาหาประโยชน์ยังไงก็ได้ ในเชิงของธุรกิจให้สามารถสร้างยอดขายเพิ่มรายได้ หรือทำให้ธุรกิจเราปังมากขึ้น นะครับ ดังนั้นภาษาไทยจะเรียกว่าการตลาดที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล ก็คือเป็นวิธีการหรือว่าเป็นกระบวนการนะครับที่นักการตลาดก็คือ Marketer เนาะเขาจะใช้ข้อมูล จากแหล่งต่างๆเนาะทั้งข้อมูลที่เราเก็บเองอะครับ เก็บเองคือที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าโดยตรง อาจจะผ่านแอปพลิเคชันนะครับ หรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆก็ได้ ยกตัวอย่างเรามีหน้าร้าน เราก็อาจจะมีเว็บไซต์ของเราใช่ไหมเป็นหรือว่าเป็นแอปพลิเคชันเราสร้างขึ้นนะครับ หรือว่าเป็นแอปพลิเคชันของ Marketplace ต่างๆ ที่เราใช้ในเจ้าต่างๆ ก็ได้นะครับ หรือว่าเครือข่ายสังคมออนไลน์ที่เราเปิดหน้าร้านออนไลน์ ก็จะมีหลังบ้านที่เป็นตัวของ Analytics ที่เป็นหน้าการวิเคราะห์ขึ้นมาให้ ก็จะมีข้อมูลต่างๆขึ้นมาให้ ข้อมูลเหล่านั้นแหละก็เป็นข้อมูลที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าโดยตรง แล้วเราสามารถเก็บข้อมูลมาได้แบบอัตโนมัติ โดยผ่านเครื่องมือแอปพลิเคชัน หรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆเนาะ เราจะเอาข้อมูลเหล่านี้ครับมาทำการวิเคราะห์ เพื่อจะหาตัวที่เราเรียกว่า Data Insight พระเอกหลักๆเนาะของการทำการตลาดที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลนะครับ ก็คือการหาข้อมูลเชิงลึก เชิงลึกในที่นี้เนาะก็คือเชิงลึกหมายความว่าหมายความว่าเราไม่ได้เดาเองหรือว่าคิดเองเนาะแต่ว่าเราจะ back up โดยการสร้างความเนื้อน่าเชื่อถือครับจากข้อมูลที่เรามีอยู่ ไม่ได้เป็นการจินตนาการเพ้อฝันไปเอง แต่ว่ามันเล่นจากข้อมูลที่เรามีอยู่ ข้อมูลเหล่านี้ครับที่เราเรียกว่า Data Insight ครับจะเป็นข้อมูลที่จะทำให้เราช่วยเข้าใจในพฤติกรรมของลูกค้าของเรามากขึ้น แล้วเราสามารถเอาข้อมูลเหล่านี้เนาะที่เรามีอะครับไปใช้ในการพยากรณ์เรียกเป็น prediction เนาะพยากรณ์หรือว่าทำนายพฤติกรรมของลูกค้าในอนาคตได้นะครับ ก็คือแบบสมมุติว่าลูกค้าซื้อสินค้าเรา หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย ถ้าเรามีข้อมูลเหล่านี้เนาะเรามีความสามารถในการดึงข้อมูลและใช้เครื่องมือต่างๆ ในเชิงของ Data Science อะไรเงี้ย ก็จะสามารถมาช่วยในการทำการ predict ได้ว่าแล้วโอกาสที่ลูกค้าจะซื้อสินค้าถัดไปเนี่ยคืออะไร ก็อาจจะยิง ad โฆษณา หรือว่ายิงโปรโมชั่นแคมเปญต่างๆ ให้ไปล่อกับผู้ซื้อคนนั้น ก็จะมีโอกาสปิดการขายได้มากขึ้นอะไรเงี้ย มันจะมีวิธีการต่างๆเกิดขึ้น ซึ่งต่างๆ กลยุทธ์เหล่านี้เราจะรวมเรียกว่าเป็น Data Driven Marketing แต่ว่าสิ่งสำคัญเนาะในปัจจุบันนะครับ ก็จะมีกฎหมายเนาะทางด้านของ พี ดี ซี เอ นะครับ ก็คือ Personal Data Protection Act ก็เป็นพระราชบัญญัติเนาะในการคุ้มครองในเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ก็จะเริ่มเป็นกระแสที่มาแรงเนาะของตัว พี ดี ซี เอ ดังนั้นในการเก็บ Data ครับ Data หรือว่าข้อมูลที่เราเก็บเนาะจะต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลก่อนนะครับ ซึ่งเป็นกฎหมายที่รองรับเนาะในการจะดึงเอาข้อมูลไปใช้ประโยชน์เนี้ย แต่ถ้าเราเอาข้อมูลไปใช้ประโยชน์ในทางที่ผิดในทางที่ผิดเนาะเจ้าของข้อมูลนั้นก็อาจจะเกิดการฟ้องร้องกับเราได้ มองภาพนะ หรือว่าเราเอาข้อมูลของเขาละเมิดการใช้ข้อมูลของเขาเกิดขึ้นเนี่ยก็มีผลเช่นเดียวกัน ดังนั้นในปัจจุบันเนาะก็เลยมี มีพระราชบัญญัติทางด้านกฎหมายเนาะของตัว พี ดี ซี เอ เข้ามาครอบอยู่ดังนั้นเราจะไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมว่าเป็นยังไง แต่โดยส่วนใหญ่ก็ ตัว True Application ต่างๆครับ ในตอนเราทำ policy ที่เราต้องติ๊กถูกเพื่อจะยอมรับ ข้อกำหนดต่างๆเนาะ โดยส่วนใหญ่สิ่งเหล่านี้มันจะอยู่ในคำศัพท์ที่เป็น text เหล่านั้นไปแล้ว แล้วตัวส่วนก็กดการยินยอมเกิดขึ้นแล้ว นะครับ ก็คือต้องมีการรับรองของตัว พี ดี ซี เอ เนาะที่ให้สอดคล้องกัน แล้วก็สิ่งสำคัญของการทำตัว Data Driven Marketing ก็คือทำให้เราสามารถที่จะเข้าใจถึงเหตุผลความต้องการและก็พฤติกรรมของลูกค้า ซึ่ง Output สุดท้ายครับ สิ่งที่เราต้องการได้ จากการทำการตลาดที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลคือการสร้างประโยชน์ให้ธุรกิจได้นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นนิยามความหมายเนาะของตัว Data Driven Marketing ว่าคืออะไร ก็คือการเอาข้อมูล มาหาประโยชน์เนี่ยก็ได้ครับที่ทำให้ธุรกิจเราอยู่รอดและเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น โดยเอาข้อมูลมาวิเคราะห์ผ่าน Data Insight เปรียบเสมือนแปลงข้อมูลเป็นทองคำอะครับ พอเรารู้ทองคำว่าพฤติกรรมของลูกค้าเราอยู่ในแนวทางไหน เราก็สามารถเล่นแร่แปรธาตุยิง ad โฆษณาวางแคมเปญบางอย่าง ที่ให้มันตรงใจกับลูกค้ามากที่สุด อะไรเงี้ยก็จะสามารถเพิ่มยอดขายเนาะหรือทำกลยุทธ์ต่างๆ ที่ทำให้ธุรกิจเราไปได้มากขึ้นนะครับ